อันนี้ทานอะไรกันอยู่ครับผม
หมูแท่งครับ
หมูหมูอะไรนะ
หมูหมู24
ครับผมจากร้านหมูหมู24นะครับผมรสชาติเป็นไงบ้างครับผม
อร่อย
อร่อยมากนะครับผม
กรอบ
นี่ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ
เฮ้ยแล้วหมูไปไว้กันตรงไหนหมูแท่ง
เอาไปซ่อนกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาออกมาชิมกันอีกนะครับผมนี่
เอาไปที่อะไร
สุดยอดนะครับผม confirm นะครับร้านนี้ โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้จากช่องพฤกษาอินดี้นะครับ นี่นะครับผมวันนี้จะพามารู้จักกับคุณแม่กับคุณน้านะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ นี่นะครับ
มาลองชิม
มาชิมของฝาก
นี่นะครับ
ของฝากจากร้าน
หมูหมู
หมูหมู24จ้ะ
หมูหมู24เหรอครับผมมันเป็นอะไรอะครับผ่มอันนี้
ใช เดี๋ยวนะเอาตะไคร้มาตี
อันนั้นเป็นหมูอะไรที่เรียกสติ๊ก
หมูสตรี
หมูสติ๊กนะครับผม อันนี้คุณน้าชอบมากใช่ไหมครับผม
ชอบชอบ
นี่นะครับ อันนี้คุณน้า confirm นะครับว่าเขาชอบหมูสติ๊กอะครับผมแต่เราจะมาลองชิมกันนะครับว่าร้านนี้จะเป็นรสชาติยังไงบ้างนะครับ
อร่อยสมใจอยากเปล่าอ่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อืมอร่อย อร่อย อร่อย
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยอร่อย เค็มๆกรอบๆหวานๆมันๆอร่อย
อืม เฮ้ยอร่อยนะ
แป๊บนึงนะครับ
เขาทำดีนะเนี่ย
อร่อย
หมูหมูทำอร่อย
ร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านหมูหมู24ค่ะ
รสชาติเป็นไงครับแม่
อร่อยนะเนี่ยหวานหวานออกหวานนิดๆเค็ม
เดี๋ยว
อืม
หน่อยๆอร่อย
ทานง่าย
เคี้ยวเพลินดี
กรอบเลยนะครับ
ทานง่ายพกสะดวก เวลาหิวๆในรถในลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม กินได้เลย
ราคาก็ไม่แพงนะครับผม
อืม เท่าไหร่นะ2 ขีด ถุงนี้เท่าไหร่สองหมูสติ๊ก
อันนี้หมูสติ๊กนะครับ
2ขีด 130
อืมถูกมาก
บอกเลยบอกราคาเลย
กี่ขีดกี่ขีด
2ขีด
สองขีด
ถุงนี้ 2 ขีด 130
ถูกนะ
2 ขีดนะครับผมจะตกที่130 บาทนะครับ
อืมเป็นของฝากแบบอย่างดีเลยอะ
อร่อยมาก
ก็โลเท่าไหร่วะ
อร่อยด้วย อร่อยอร่อย
หมดแล้วอ่ะ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมาลองชิมหมูอย่างอื่นกันนะครับผม
เอาหมูฝอยลองกินหมูฝอย
ลองเลือก เปิดน่ากินทุกอย่าง ได้หมดเนาะ นี่หมูแห้ง
หมูฝอยไหม
เออหมูฝอย
อันนี้จะเป็นหมูฝอยนะครับผม
อ่ะ
ลองกินดูนี่
จะมาลองชิมหมูฝอยกันนะครับ
นี่หมูแห้งเลยอร่อย
จากร้านนี้เลยนะครับผมหมูหมู24ครับผม
อืมอืม
อันนี้ก็อร่อย
ก็กรอบเลย ไปได้ได้ นี่แสดงเขามีฝีมือนะเนี่ย
นี่นะ
อร่อยด้วย
ทานได้ทุกคนนะเพราะว่ามันกรอบนุ่ม
มันไม่หวานเธอ
ไม่แข็งเลย
อร่อย
กินง่าย
คนไม่มีวานยังกินได้เลย
กินง่ายกินง่าย
เหมาะกับทุกวัยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้ก็เท่าไหร่นะ
ไว้ทานเล่นก็ได้เนอะ
อันนี้ก็ราคา
หมูฝอยเท่าไหร่
2 ขีด 130
2 ขีด 130 นะ
130 เหมือนกัน
ถุงละ 130ไม่แพง
ครับ อันนี้จะเป็นหมูฝอยนะครับผม
ราคา130ขายค่ะขาย
130 บาทนะครับผมนี่ดูคร
อร่อยค่ะ
สนัใจสนใจบอกได้สนใจ
บนี่
อร่อยอร่อย
ติดต่อเลย
สนใจติดต่อได้นะครับผมร้านอะไรนะครับ
หมูหมู24ค่ะ
หมูหมู24นะครับ
อ้าว
นี่โอ้โหนี่นะ
ไปดูต่อไป
การันตีโดยแม่เล็กกับน้ำมุ้ยนะครับผม
อร่อยจริงว่ากรอบ
อร่อยกรอบนุ่มได้ไหม
ครับผม confirm นะครับ
อันนี้ต่อไปก็เป็น หมูทุบหมูทุบ
หมูทุบนะครับผม
ใช่หน้าตาน่าทานโอ้ยถุงนี้ปริมาณ
นี่อันนี้หมูทุบก็มีนะครับผม ร้านนี้เขามีหลายขายใหญ่ย่างนะครับผม
ถุงนี้ปริมาณเยอะ
เยอะนะครับผม
ของจริงนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
ครับผม
นี่เท่าไหร่นะ
อันนี้ขายยังไง
อันนี้
140
2 ขีด 140 ค่
โอ้โห
ของถูกด้วย
ะ
2 ขีด
เนาะ
2 ขีด 140 บาทนะครับ
140 ไม่แพงไม่แพงไม่แพงถูกแล้วรสชาติ
ครับผม
กินยัง
เรามาลองชิมรสชาติก่อนนะครับ
เอาไปจับแล้วถามยัง
แบบนะ อร่อยอร่อย
เห็นนะ นี่เต็มปากอร่อยมาก
อันนี้อร่อยจริงนะครับผม
อร่อย
confirm นะครับ
เหมือนปลาหมึกนะ
อร่อย พกพาสะดวกกินกับข้าวต้มได้
เหมือนปลาหมึกเลยอร่อย
กินกับข้าวต้มได้กินกับข้าวสวยได้กินเล่นๆก็ได้ ยามว่างยามแบบไม่มีอะไรทำ
ล้วงใส่กระป๋อง
ซื้อไว้เวลาอยู่บ้านน่ะแล้วไม่ต้องออกไปหากับข้าว
ครับผม เวลาญาติมาก็ทานได้นะครับผมเวลาญาติพี่น้องมาใช่
ไม่ต้องออกไปหากับข้าว
เนี่ยต้มข้าวต้มหม้อจุกเสร็จจบข่าว
ต่อไป
นี่หมูอะไรวะ
หมูสวรรค์
หมูสวรรค์
อันนี้จะเป็นหมูสวรรค์นะครับผมนี่มาดูครับ
อ่ะ ได้ไหม หมูสวรรค์
หมูสวรรค์นะครับ
แต่ละรุ่นใหญ่
ชิ้นใหญ่มากนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ลองชิมก่อนนะครับ
ปริมาณ
ขีดเท่าไหร่นะครับผม
เดี๋ยวนะ
ถุง
หมูสวรรค์นะคะ2 ขีด 130 ค่ะ
จ่ายถูก
โอ้โหถูกมากนะครับผม2 ขีด 130 บาทนะครับ
มันก็ทำอร่อยทุกอย่างเลยเนี่ย
ปริมาณเยอะ
2 ขีด 2 ขีด 130มีหมู
สะอาดสะอาดด้วยแล้วก็ถูกอนามัยด้วย
อะไรมีหมูทุบอย่างเดียวนะที่140
130ทุกผลิตภัณฑ์
ทุกอย่าง 130หมดเลย
นี่โอ้แต่ปริมาณหมูเยอะมาก
จะมีหมูทุบแค่2 ขีด 140 ค่ะ
แพงไป10 บาท
ปริมาณหมูเยอะมากบอกเลยว่าเยอะ
เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บแล้วค่อยสรุปว่าขายราคายังไง
ต้องหากระป๋องใส่แล้วเนี่ย
เต็ม เขาเรียกอะไรอะเต็มขีดเต็มกิโลแบบ
เขาไม่ไอ้นี่เลย
ไม่นั่นเลยเยอะแต่ซื้อเป็นถุงที่เขาซีลอย่างนี้ก็สะดวกนะพกพาไปไหนมาไหนเออ
ก็ได้ครับผม
เนี่ยหมดนี่ยัง
สอบถามได้นะครับผมราคานะครับผมติดต่อได้เลยนะครับ
หมดนี่ยังไม่ถึงพันเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้น
เออ
ID Line นะครับผมกับ
เหรอ
Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม
400-500 ทีละ500กว่าบาท
อืมอร่อย
อร่อยคุ้มนะครับผมสามารถทานเล่นแล้วก็เก็บไว้ทานได้นะครับผม
อร่อยทุกอย่าง ยำว่างยำอะไรก็ได้
ยามว่าง เวลาเรามีงานอดิเรกก็ทานได้นะครับผม
อร่อย
จะง่วงนอนก็ยังกินได้เลย
กินได้ยำ
ระหว่างทานนะครับผมนี่ดูนะครับ ดูความฟินนะครับผม
ชอบชอบอร่อย
นะครับ ผม
แล้วเราเป็นคนชอบของแห้งๆอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
ทานได้นะครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผม
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
เดี๋ยวเรามาสอบถามรายละเอียดกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยว รายละเอียดนะครับผม
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม
มีเบอร์โทรศัพท์
ก็คือ
ร้านหมูหมู 24นะครับ
add ไลน์ไปเลยค่ะ
หลายก็มีได้แล้ว
ตามนี้นะครับ ตามข้างบนนะครับผม
ใช่ตามนี้
อันนี้แอดมิน
รายละเอียดนะครับ
เลย
ผม
แอดมิน
นะคะกุนเชียง1 กิโล 160นะคะ
อันนี้กุนเชียงด้วย
ครับผมมีกุนเชียง
แล้วก็สมุนไพร2 ขีด 130ค่ะ
หมูสมุนไพร
ใช่ค่ะแล้วก็หมูสวรรค์นะคะ2 ขีด 130ค่ะ
ครับผม
อร่อย
แล้วก็ส่วนหมูทุบ
เดี๋ยวแกงหมูทุบ
หมูทุบ
2 ขีด 140 บาทค่ะ
คุ้มคุ้มมากมาก
คุ้มมากครับผม
ค่ะแล้วก็หมูแท่งนะคะ 2ขีด
หมูแท่ง
เรื่องอะไรครับ
130 บาทค่ะ
นี่นะครับครับผม
อร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะแล้วก็ส่วนหมูหยอง2 ขีด 130ค่
อันนี้
ครั
ะ
กรอบนุ่มกรอบนุ่ม
บผม
ค่ะแล้วก็จะมีหมูฝอยนะคะ
หมูฝอยนะครับผม
หมูฝอยก็2 ขีด 130เช่นกันค่ะ
ปลาหมึกเลยว่า
ก็หมูหยองไอ้หมูเขาเรียกหมูแผ่น
เดี๋ยวเรา มาสรุปกันเลยนะครับ ว่าสรุปแล้วโอเคไหมครับผม
โอเคผ่าน
อร่อยฮะ
ผ่านผ่านผ่าน
อร่อยมากเลยนะครับผม
ทาน
ร้านนี้คุณแม่ว่าผ่านนะครับผม
ไปเลย
สุดยอดมากครับผม
ทาน
โอเคครับ
อร่อยอร่อย
ยังไงสนใจยังไงติดต่อทาง เบอร์ข้างบนที่ติดต่อให้เลยนะครับผม
ไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงนะครับ
ของฝากซื้อเป็นของฝากผู้ใหญ่หรือไปหาญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้
ก็ได้
หิ้ว
ให้เขา
นะครับผม
ไป
กินเล่นๆยำนั่นเลยอร่อยนะได้
ครับผม
โอเค
กินมะเขือลูก
โอเคครับยังไงฝากช่องกันนิดนึงนะครับผม
อะไรนะเมื่อยปาก
ถ้าชื่นชอบยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามช่องอะไรนะแม่
อืม
พฤกษาอินดี้
พริกไหลดิ
ครับผม เดี๋ยวรอบหน้าจะมีอะไรมารีวิวอีกติดตามชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีนะคะกำลังกินอยู่เลยไม่ยอมเลิกอร่อย
บ <laughs> บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
อันนี้ทานอะไรกันอยู่ครับผม
หมูแท่งครับ
หมูหมูอะไรนะ
หมูหมู24
ครับผมจากร้านหมูหมู24นะครับผมรสชาติเป็นไงบ้างครับผม
อร่อย
อร่อยมากนะครับผม
กรอบ
นี่ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ
เฮ้ยแล้วหมูไปไว้กันทำไมหมูแท่ง
เอาไปซ่อนกันแล้ว
เอาไปได้เลย
<laughs> เดี๋ยวเอาออกมาชิมกันอีกนะครับผมนี่ สุดยอดนะครับผม confirm นะครับร้านนี้ โอเคครับ